ค่าถ่ายรูปกับโคอาล่าพันสองร้อยบาทพ่อ
And everybody look at me. Three, two, one, cheese.
มันออกมาจากท้อง อ้าวตะกี้มัน
ชีลีนะชีลีไม่ทำหมอไม่บอกเหรอ โอ้ยชีลีว่านอนสบายไหมคะ สบายใช่ไหมดูดิแล้วตื่นมาเลยอ่ะโรงแรมมีอันนี้เลย ให้ติดติดเล่นเยอะเลยอ่ะ สวยมากเลย Come on ชีลีวิ่ง go hello Good morning everyone Mommy good morning ชีนคะ good morning ชีนสวยมากเลยอ่ะ No good morning ชีดา good morning Good morning to camera. Good morning to camera. Good morning. Good, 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 good. The sky is blue and we are in Koala and morning.
จ่ายเลยจ่ายครอบครัวใครครอบครัวมันเลย
อาใจครอบครัวใครครอบครัวละห้าสิบ
อะไรทำไม
ค่าถ่ายรูปกับโคอาล่าพันสองร้อยบาทพ่อ จ่ายไปเถอะพันสองร้อยบาทอย่าคิดมาก ถ่ายรูปกับโคอาล่า
ถ่ายด้วยคุณรู้ทำไมอ่ะ
ก็ถ่ายไงเคนนั่งเครื่องบินมาไกลมาก
เราอยากถ่าย
พันสองแล้วพี่
มันน่ารักมากเลยนะ
เฮ้ยที่นี่มี rabbit ให้อาหาร rabbit เดียว Yeah rabbit Wow that is uh oh it's a pony. Oh this is a pony. It's a chicken, right?
It's a rabbit.
<laughs> Yeah, it's a rabbit. <laughs> Hi, what's up, man? How are you doing? Oh, you buy me? Oh, you see, you see, so cute, you see? Ooh. Go, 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 go. Go, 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 go. มาแ Hello.
Go.
Very close to koala.
Go to see the koala.
Koala. Koala.
So who's in the photo then?
Yeah.
One, two, three, four.
Pass one. ชินจับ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 โคอาล่า
All right, now,
มองกล้องเฮีย มองกล้อง
if everybody looks up at me, can you just take one, one step forward? That's it, there we go. And everybody look at me. Three, two, one, cheese!
เฮ้ยชินทำไมมีสีขาวอ่ะ
White kangaroo.
ฮะ อันมาจากไหนอ่ะ
สีน้ำตาลก็มีค่ะ Daddy
สีขาวแล้วครับ
ชิลินมันชอบมากเลย
เฮ้ยเขาว่าอร่อยอ่ะ
มันบอกว่าชิลินป้อนอร่อยมาก
ใช่เขาก็ไม่จะเก๋แล้วเนี่ย
แก่เหรอ
เก๋ก็เฮียก็เป็นสีขาวเลยอ่ะ
Daddy
ฮะ
ชอบกิน ชอบกินเหมือนที่มันมีบอก
ใช่ไหมชอบกินอะไรคะฮะชอบกินอะไรคะ
เออไม่ใช่กินยา
อันนี้เป็นหญ้าป่ะเป็นหญ้ากับมีถั่วด้วยใช่ไหมแล้วชีกินได้ป่ะ
ไม่ได้
ชีกินไม่ได้เหรอไปหาตัวโอเคไปหาตัวนะมามาหาหาหาตัวไหนดีมา
ตอนนี้หิวอ่ะ
หิวเหรอโอเคถ้าชินจะให้เขาไหมอ๋อชินให้เขาหมดเลยไหม
เขาชอบกินตลอด
Baby เฮ้ยชิน the baby so เอา
อ๋อลูกมันอยู่ในกระเป๋า ลูกมันอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
เอ้ย ชินหมอที่ไหน
Daddy ลูกมันอยู่ในกระชิลินลูก
โอ้โห
kangaroo อยู่ในกระเป๋า ใช่แล้ว
In there.
เฮ้ย sorry sorry sorry
อุ้ยอุ้ย
อยู่กระเป๋าเลยอ่ะ
ระวังโดนเตะไม่ได้ลูก
Baby come out.
Baby kangaroo ชิลิน
พี่ไมค์คะมันออกมาจากท้อง
อ๋อตะกี้มันตะกี้มันดิ้นดิ้นดิ้นแล้วมันก็ออกมา เห็นไหมชิลี่เห็นไหม
Yes, baby.
ชิลี่น่ารักไหมลูก
Oh my god.
<laughs>
ชิโน่ did you see?
You see it, baby?
Oh my god เขาใจดีมากเลยนะเขาให้เล่นกับลูกเขา
Down.
โอ้โห กินเยอะเลยอ่ะอัมอัมอัมเลยอ่ะ
Need a lot of power to carry the baby.
เฮ้ย baby eating. The baby's eating.
เราอยู่ที่เอ่อ Iceland Churchill Church
Iceland?
Iceland yeah.
Iceland.
Island Island Churchill Island.
Oh, Island, not Iceland. Okay, come on.
เออนี่ไอจะโชว์อยู่อะไรหรือเปล่า
อะไรครับ
รูปเรากับโคอาล่า
เขาไม่มองกล้องนะพี่
โคอาล่าเหมือนแบบสำนึกผิดอะไรสักอย่าง
<laughs>
โคอาล่าเราไม่ได้ทำอะไรลูกลูก
กดอะไรไม่รู้
Lunch time.
Lunchtime โอ้แยก แยก แยก
โอ้ชิริครับดูดิ
ไอเชื่อว่าเด็กๆเราไม่เคยเจอแยก
เราเคยเจอไหมอ่ะ
คือเวลาเราอ่านนิทานให้ลูกฟังใช่ไหมอันนี้พวกนิทานฝรั่งอ่ะ
อ๋อ Beauty and the Beast ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
อืมอากาศบริสุทธิ์มาก
สวยมาก
อื
โอ
ม
้ That's crazy man.
Very hairy.
Like Longhorn. This is like in uh, Scotland, they have this type.
Hey, hello. ชิรินขาเติมเองไหม
Sure, you want to walk?
เติมเองไหม
โอ้ยมีส่งเสียงด้วยชิลิน
ส่งเสียงเลย
ส่งเสียงอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ชิริน baby อ่ะมี baby Hey,
เขาด้วย
she's the baby. Hello. Yeah, it's the baby ชิริน
ไม่ใช่ baby มั้งอยู่
ใช่ baby แล้วมามี Wow, that's cool. So what are you guys doing? Can you tell me?
Finding crab?
They got a crab here? Wow, that's cool.
The monster crabs.
So today we can barbecue them, right?
No.
No. วันนี้เราอยู่ไหนครับพี่
เราอยู่ที่ Amazing Thing
Amazing Things.
มันดูจะเป็นอะไรที่แบบมีอะไรให้เด็กๆเล่นเยอะมากเลยค่ะ ที่ Phillips Island นะคะ
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้ยไอ้ผงลงอ่ะ ขายาวมากเลยเห็นไหมยัง
ตัวสูงมากเลยชิลิน
อ๋อโตเต้เลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้เท่เฮ้ยหล่อเลยอ่ะ เฮ้ย
เด็กชอบห้องมืดๆแบบเนี้ย
เฮ้ยทำไมล้างอุ้ย ล้างมาอันนี้อ่ะ ลงได้ยังไงอ่ะไอ้ไอ้ปวดหัวมากเลยเนี่ย
โอ้ใช่ทุกอย่างมันแบบ
ใช่
เบี้ยวไหม
เปี้ยวเว้ย ใช่ it's moving.
เฮ้ยมันเวียนหัวจริง
It's moving, right?
ๆ Yes
Yeah.
แต่ไอ้ไอ้ไอ้ทะลุ
พี่ไปดิ เอา
ตามหา
ยังไง เฮ้ย Oh my god.
มันหลอกตาเราไงยูมองมาที่กระจกยูอย่ามองข้างๆชิต้า
ชีได้อยู่ไหน
lead us
เฮ้ย
Oh my god
What?
ยูตามชิต้าไป
You go.
ไอช้า stroller มันติด
ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นอุ้ย
เนี่ยเหรอ
โอ้ย
ยูผิดตลอดเลยนะยูอ่ะ
เฮ้ย
Yeah, we find a way out.
Yeah, that's crazy, man.
That was so hard. Good luck, guys. ขอให้โชคดีนะคะ กับการขึ้นสไลเดอร์อันนี้ ชิต้าคิดว่า daddy จะไหวไหมลูก ชิต้าครับ daddy จะไหวไหมลูก
ไม่คิดว่า daddy ไหว
ชิลลี่เสียวไหม เสียวมาก เราดูซิ โอ้ สูงมาก
มันเสียว
ฮะ เหมือนแบบเหมือนเหมือนตกแบบตกตึกอย่างนั้นเลยเหรอ
น้าพลอยต้องไป
น้าพลอยไม่เอาเนาะน้าพลอยไม่สู้ ไม่กล้า พี่ตู่เอาไหม ไม่ไหวเนาะ ไม่เอา
ไม่ไหวไม่ไหว
พลอยไม่ไหวแน่นอน ชิลิน ชิลินเอาไหมคะ เอาไหมลูก ไม่เอา
Hello? Ghost? Oh my god. Mom, let's go. Ghost inside. This is so fun. Hey, hey. You see? Are you okay? Okay. Come on. Hey?
Come on. What you want, trick? See the pretty rabbit. Come on.
Yeah, rabbit is easy, man. Huh? What's that? What's that? Nothing. What?
Come, don't be afraid. Don't listen to her.
Hello?
Down, down the corridor in the chair.
So? Yeah, here already, man. So? No, nothing. Hey! Ah! Ah!
โอ้โห วันนี้นะคะ อะไรเนี่ย โอ้โห วันนี้คุณพ่อลงครัวนะคะ The chef มาเองทำอะไรคะเมนู โอ้โห มีสามีทำอาหารเป็นมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละอ๋ออุ้ยอร่อย
Hi.
อุ้ย fresh เออขอดูหน่อย โอ้หอย โอ้โห พี่ไม้ อันนี้คือผ่านการ grill เหรอคะ
ปลาฉลามจ้ะ
ปลาฉลาม
เมื่อต้องใส่ซอสไหม
ปลาฉลามจริงๆเหรอพี่
อร่อย
ฮะ
ปลาฉลามสิ
อุ้ย How is it ชิโน่ ชิโน่ปลาฉลามอร่อยไหมอุ้ยจริงเหรอ
อะไรฟูอยู่ไหนคะ
เออ
ฮะ
Adventure Garden ง่วงนอนมาก ลูกสาวไอยังนอนอยู่เลย
ป่ะเชมองกล้อง Say hi. Hi, we are going.
Ready?
Yes. Whoa! It's fun.
บายบาย